สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูแซ่บๆ อร่อยๆ มาแนะนำเพื่อนๆ อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์ขอแนะนำผัดเผ็ดปลากระเบนย่างค่ะเพื่อนๆ ค่ะ พี่กาญจน์ได้เตรียมนะคะ วัตถุดิบนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงที่สำหรับผัดเผ็ดปลากระเบนย่างไว้ให้เพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พี่กาญจน์ก็มีสูตรใต้คลิปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เพื่อนๆ ไปลองทำดูนะคะ เมนูแซ่บๆ จัดเลยค่ะเพื่อนๆ อันดับแรกเลยค่ะก็ปลากระเบนย่างนะคะประมาณ 700 กรัมนะคะ พี่กาญจน์ก็ได้หั่นเรียบร้อยแล้ว มะเขือเปราะ 10 ลูกค่ะ เดี๋ยวพี่กาญจน์ค่อยหั่นทีหลัง ถ้าหั่นตอนนี้เดี๋ยวจะดำ มะเขือพวงนะคะ สัก 1 ถ้วยนะคะ แล้วก็ใบโหระพา 1 ถ้วยเด็ดเรียบร้อยนะคะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นกะทิอัมพวานะคะ ประมาณสัก 150 กรัม ต่อมานะคะมะเขือเทศก็ 10 ลูกนะคะมะเขือเทศลูกเล็กค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยนะคะพริกแกงคั่วนะคะ 80 กรัมค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดฉีก 10 ใบ ซอสปรุงรสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เครื่องปรุงและก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่กาญจน์ทำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับทำผัดเผ็ดปลากระเบนย่างนะคะ ต่อมานะคะเราก็เอาน้ำมันนะคะ ใส่กระทะสัก 2-3 ช้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่ เดี๋ยวเราก็เอาพริกแกงคั่วของเราลงผัดเลยค่ะ ตอนนี้เราก็รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ เวลาเราผัดพริกแกงเนี่ยเราก็ดับไฟลงอีกสักนิดนึงนะคะ พริกแกงเขาจะได้ไม่ไหม้แล้วเดี๋ยวเราพอเราเอาปลากระเบนใส่ลงไปแล้วเราก็เร่งไฟเป็นไฟปานกลางนะคะ ขั้นตอนนี้เราต้องผัดพริกเขาให้เขาสุกหอมก่อน คลุกเคล้าคลุกเคล้าไปมานะคะ พอสุกพริกสุกหอมได้ที่เราก็ใส่ปลากระเบนลงไปผัดเลยค่ะ ปลากระเบนย่างเนี่ยทางร้านเวลาเราไปซื้อเนี่ยเขาจะย่างมาแค่ประมาณ 40% เองค่ะ ก็คือว่าไม่ได้สุกหมด นะคะ ก็แค่พอตึงๆนะคะ เพราะว่าสงสัยเขากลัวน้ำหนักจะเบาเนาะ เสร็จแล้วนะเราก็ใส่กะทิสำเร็จรูปลงไปค่ะ ที่พี่การใส่กะทิสำเร็จรูปลงไปก็เพื่อช่วยในการให้เขานุ่มนะคะ เวลาเราผัดเราก็ผัด กะทิแห้งเลยนะคะ เนื้อเขาจะนุ่มหอมอร่อยค่ะ ถ้าเราไม่ใช้กะทิจะใช้เป็นน้ำสะอาดหรือน้ำซุปก็ได้นะคะ พอเราคั่วแห้งสุกได้ที่เราก็ใส่มะเขือพวงลงไปนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะซีอิ๊วขาวก็ใส่ลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมรสดู เอารสที่เราชอบนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะใส่ผงปรุงรสลงไปนิดหน่อยก็ได้แล้วแต่นะคะ เราก็ต้องรอให้เนื้อปลากระเบนเขาสุกนะคะ พอสุกประมาณสัก 80% เราก็ใส่มะเขือเปราะลงไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็ผัดให้เข้ากันนะคะ จะใช้เวลาผัดประมาณ 5 นาทีนะคะ 5 หรือ 5-7 นาทีประมาณนี้นะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ เนื้อปลากระเบนย่างก็จะสุกพอดี พี่การได้ดูเวลาแล้วนะคะ แต่เวลาตัดคลิปบางทีก็ไม่อยากให้ยืดเยื้อ บางคลิปก็เดี๋ยวจะดูเบื่อนะคะ ก็จะตัดแบบให้สุกเลย เพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อ แต่อย่าลืมนะคะว่าต้องผัดให้สุกก่อนนะคะ ถ้าเราผัด ช้านานไป เวลาเราใส่มะเขือเปราะมันก็ไม่กรุบกรอบ ก็จะไม่อร่อย เพราะว่ามะเขือสุกเกินไป แต่ถ้าเพื่อนๆชอบกินสุกก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย ทำอาหารเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมและก็ลด ปริมาณเครื่องปรุงได้ตลอดสูตรนะคะ เราจะไม่ตายตัว ไม่เหมือนขนมนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นขนมนี่สูตรต้องตายตัวนะคะ พอใกล้สุกแล้วเราก็ใส่มะเขือเทศลูกเล็กลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบโหระพาค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็ผัดให้ใบโหระพาเขาสลบนะคะ ก็เป็นอันสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ข้าวสวย2จานคงไม่พอแล้ววันนี้ เสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟ ให้สมาชิกที่บ้านที่น่ารักของเราทานได้เลยค่ะ เมนูนี้จะทำขายก็ได้นะคะ กำไรงามเลยค่ะ เป็นอาหารตามสั่งก็ได้นะคะเพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดเผ็ดปลากระเบนย่างของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ